ที่แม่จะร้องเป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆพอที่สุดในโลก
อ๋อ 他说
ร้องให้ลูกชาย
คุณแม่ฮะอ่าเพลง他妈妈说，接下来的他妈妈要唱这首歌，它的含义是非常非常好的，希望你们认真的听。เพลงต่อไปนี้ที่คุณแม่บอกว่า คุณแม่อยากจะเก็บเพลงนี้มาเซอร์ไพรส์ภูมิ และคุณแม่บอกว่า คุณแม่แอบฝึกร้องมาเป็นเดือนเลย อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง ถ้าพร้อมแล้วอ๋อตั้งใจฟังนะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอมอบเพลงนี้กับคุณแม่ครับ เอาเลยแม่
อ่ะ
ตั้งใจฟังนะ
อ่ะนะอ่ะนะ
ครับแม่ แม่ระวังติดลิขสิทธิ์นะแม่ ดนตรีไม่ต้อง คิดว่าตามแม่ไม่ทันแน่นอน
ร้องสดค่ะ
สามร้องสดจริงๆนะร้องสดจริงนะ ประคองแม่หน่อยดนตรีประคองแม่หน่อยก็ได้นะ
เพลงนี้ให้ลูกนะลูก
คุณแม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
three two one
อูอีอาอูอีอาอูเออูอีเอโอเอโอเอโอโอเอโอโออีโอโอโออาอูอีอา
โอเคครับภูมิก็ไม่อายแล้ว
อูเอ
กลับมาที่ครับ พอ เชิญได้ครับ ถามแม่คนเดียว
แม่อย่าเขินนะเราขึ้นหลังเสือแล้วแม่อย่าเขินนะแม่
อายค่ะ
แม่อย่าอาย
อายค่ะ
แม่อย่าอายถือว่าเป็นหนึ่งบทเพลงที่มีความหมายที่ดีมากๆ 真的是
ความหมายดีคิดมาแล้วค่ะ
真的是一个非常有含义的歌ใครขึ้นซับทันขึ้นซับด้วยนะฮะ
แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ครับผม
我我觉得ทุกคนสับคงสัมผัสได้นะครับคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากจริง แล้วก็อารมณ์ดีมากจริงๆนะครับขอเสียงปรบมืออีกนิดนึงได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่อีกสักบทเพลงไหมแม่
พอดีกว่าครับพี่เชิญครับ
อ่ะ
อูอีอา
อธิษฐานเอาดีกว่า เอางี้